สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมา สวัสดีค่ะ เราจะไปไหนกันคะ
เราซื้อชุดว่ายน้ำค่ะ
เอาไปทำไมอ่ะ เย้
พ่อแม่
ซื้อชุดว่ายน้ำ
พ่อแม่ลืมเอ่อซื้อชุดว่ายน้ำ
อ๋อ แม่ลืมซื้อชุดว่ายน้ำเหรอคะ แสบสวัสดีพี่ๆได้ยังคะ โอ้เอาดอกไม้มาให้พี่ๆหรอ แสบทำอะไรอ่ะ <laughs> แสบทำอะไรอ่ะลูก แสบเก็บดอกไม้เหรอคะ ไหนอัญญาดา อัญญาดาเมินเฉยกับเรามากเลยค่ะ ไม่เป็นไรนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวรอให้อัญญาตั้งสติก่อนนะคะ พี่เอมม่าเนี่ยเขาจะแต่งตัวสวยงามนะคะ แต่ว่าอัญญาดาเนี่ยยังใส่ชุดนอนอยู่นะคะ สาเหตุก็เป็นเพราะว่าอัญญาดาเนี่ยเขาบอกว่าเขามั่นใจในชุดนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะออกไปช้อปปิ้งกันนะคะ เราจะออกไปซื้อชุดว่ายน้ำกันนะคะ ที่โรงแรมเรามีสระว่ายน้ำถึงสามสระด้วยกันนะคะ แต่ว่าเอ่อยังไม่มีชุดว่ายน้ำนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อวานเนี้ยแม่แอร์มาส่งแล้วแหละ แต่ว่าแม่แอร์ลืมชุดใช่ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปซื้อชุดว่ายน้ำเนาะ แล้วก็น้องไม่มาเลยอ่ะ
ใช่
น้องจะไปไหมเนี่ย
ใช่ไม่รู้
อัญญาดาเป็นแบบว่าปีกวิเวกมากเลยอ่ะ อัญญาดา อัญญาดาดูปลาเหรอคะลูก ปลาตัวใหญ่ไหมคะพี่เอม่า
ตัวใหญ่มากมีตัวเล็กมากตัวเล็กแบบนี้ก็ตัวอ้วนแบบ
ไหนไหนไหนมาสวัสดีพี่ๆก่อน อ๋อมีตัวเล็กด้วยเหรอคะ มีตัวหมาม้าเหรอ แล้วก็มีตัวเด็กๆลูกๆเหรอ อัญญาดาค่ะ อัญญาดามาสวัสดีพี่ๆแป๊บหนึ่งค่ะลูกค่ะ สวัสดีค่ะ มาแบบมาแบบแป๊บๆแล้วก็แบบเชิดๆมาไหว้แบบว่าแบบ อย่างเงี้ยไหว้เสร็จปุ๊บแล้วก็อย่างเงี้ยอัญญาดาเนาะ เอมม่า วันนี้เอมม่าอยากได้ชุดว่ายน้ำสีอะไรคะ
สี ฟ้า
สีฟ้าเหรอ แล้วน้องอ่ะน้องเอาสีอะไรดี อัญญาดา อัญญา
สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
เอาสีฟ้าเหมือนกันใช่ไหมคะ แล้วทำไมน้องใส่ชุดนอนอ่ะ
เพราะน้องไม่ชอบเรียนน้องเบื่อ
น้องเบื่อ น้องขี้เกียจเลยน้องเบื่อ
เครียด
ตอนนี้จะเป็นเรื่อง
น้องซน
น้องโซนเหรอ ตอนนี้จะเป็นตอนใหม่ของเรานะคะ ชื่อตอนเมาส์มอยนะคะ นินทาทอดปลานินอัญญาดานะคะ อัญญาดาค่ะ อัญญาดานางฟ้าชุดนอนของคุณแม่ ไปค่ะอัญญาดาลูก
บ๊ายบาย
อัญญาดาไปไปซื้อชุดไปซื้อชุดว่ายน้ำกันก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
เห็นไหมคะ คนนี้ก็จะเป็นชุดแบบว่านางฟ้านะคะ คนนี้ก็จะเป็นชุดแบบว่า ชุดนอน <laughs> อัญญาดาใส่ชุดนอนอยู่เลยเหรอ ว้าวเอมม่าเก่งมากเลยสามอันหอยเหรอคะ
ใช่
เอมม่าชอบไหม
ชอบค่ะ
เอมม่าเจอที่ไหนคะลูก ว้าว
สี่อันกันนี้
ไหนไหนอัญญาดามาดูสิสวยมากเลยนะโอ้ของพี่ของพี่เอมม่ามีสี่อันเลยอะ
สี่อัน
อัญญาน้องบอกว่าให้ดูหนูหน่อยค่ะ ว้าวอัญญาดาอยากหาด้วยใช่ไหม
เอานี้ไหม
อัญญาดาอยากจะหากับพี่เอมม่าใช่ไหมคะ เอาเราอยู่ตรงนี้กันแป๊บหนึ่งเนาะเพราะเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำที่โรงแรมกันนะคะโอเคหรือเปล่า อากาศดีมากเลยค่ะทุกคนอากาศแบบดีมากแล้วก็ไม่ร้อนเลยนะคะพัทยาวันนี้ พัทยา all day long a paradise right next to the sea สวยงามจริงๆค่ะ อ๋อเบเบหอยเหรอเบเบหอยเหรอคะ เบเบมันอัญญาดาเลยอัญญาดาไปเอาตรงไหนเนาะเบเบอ่ะอัญญาดาไปเอาตรงไหนมาคะลูก
เห็นตรงไหน
พี่เอม่ามีแต่หอยตัวพี่ใช่ไหมคะเพราะเอม่าเป็นพี่ใช่ไหมคะ
ใช่
หอยเบเบเอม่าไม่มีเอม่ามีแต่หอยใหญ่ๆเลยน่ารักจังเลย หรือว่าจะเก็บไปให้มาม่าเหรอคะ
ใช่
อ๋อ
พ่อเอ็มารักมาหมอ
อ๋อมาม่าได้ยินไหมคะมาม่า
ว่าเก็บตรงนี้
อ๋อมดเจอตรงนี้เหรอ มดเจอตรงนี้เหรอคะเบเบ้หอยเหรอคะและอันนั้นอะไรอันนั้นใช่เบเบ้หอยไหม อันใช่เปล่า ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ อ๋ออัญญาดาต้องขุดใช่ไหมของพี่เอม่าเขาเก็บจากข้างบนแต่อัญญาดาขุดเอา ว้าวอุ้ยอันนี้สวยจังเลย สวยจังเลย อันนี้ก็เป็นเล็กๆโอ้ยอันนี้น่ารักมากเลยเอม่าไหนพี่มาดูดูหน่อยสิอันนี้น่ารักมาก โอ้ยอันนี้น่ารักค่ะ เด็กทะเลสายลม
ของเอ็มมาตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะนะของเอมม่านะคะ
เบบี้
โอ้ baby เล็กมากไหนดูซิให้พี่ๆดูหน่อยโอ้เล็กมาก <laughs> เล็กมากใครมากเล็กๆเหมือนเอมม่าตอนเด็กๆใช่ไหม
ค่ะ
ไหน ว้าวอุ้ยใหญ่มากเลยอันนี้ใหญ่ โอ้โหอันนี้ใหญ่มากเลยค่ะนางฟ้าชุดนอนของคุณแม่ ว้า
ยายาย
วไหนคะ โอ้อันนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน
โอ้ยอันนี้สวยอันนี้สีชมพูนิดหน่อยข้างใน
<laughs> ไหนคะ โอ้ยอันนี้เป็นสีชมพูด้วยเหรอคะไหนให้พี่ๆดูหน่อยสิโอ้ยสีชมพูจริงๆด้วยค่ะสีชมพูข้างในนิดนึงโอ้ยเอม่าเก่งมากเลยอ่ะเอม่ารู้ได้ไงคะสีชมพู match กับเอม่าเลยนะเพราะเอม่าก็ใส่ชุดสีชมพู
อืม
ว้าว เอาละเอาละเอาละ เอาละ เอาละยิ้มละยิ้มละยิ้มละ
ใส่อย่างเดียวก็มีนะคะ
<laughs>
เล่นร้อยหนึ่งก็มีลูก
สวัสดีค่ะ เอาแล้ว
ค่ะลูกไม่ขายให้หรอก
เอาแล้ว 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 ห่วงยางเรามีแล้วใช่ไหมคะ
แล้วดูมียูนิคอร์น
ขายยังไงคะ
ยูนิคอร์นสองร้อยค่ะขายถูกลูก
อ๋อ เหรอคะ
ไม่ขายให้หรอก
และเอาไปหนึ่งอันแล้วเล่นด้วยกันได้ไหม
อันนี้ตัวเล็กเท่มาก
ไม่แล้วเล่นด้วยกันได้ไหมคะ ไม่เอาเอาหนึ่งอันได้ไหมคะ
อันนี้ได้ไหม
อ่ะอ่ะที่น้องจับได้เท่าไหร่คะ
ไม่ไม่อันนี้อันนี้อันนี้ให้น้องเข้าได้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตกลงกันก่อน
ตกลงกันก่อนนะคะ
อันไหนคะ
เอาแล้วล่ะแม่แมวโดนแล้วล่ะ แม่แมวโดนทุบแล้วค่ะ
ยูนิคอร์นค่ะ
อันนี้เท่าไหร่นะคะสองร้อยเหรอคะอัญญาดาอัญญาดาอยากได้เหรอคะ
ไม่แต่ว่าแต่ว่าน้องไม่เอาไปเอ็มมา
งั้นงั้นเราเอาไปอันเดียวเพราะว่าเรามีอันเล็กอยู่โอเคไหม อัญญาดาเอาไหม แบ่งกับพี่เอมม่านะคะ เอมม่าจะแบ่งน้องไหมคะถ้าไปโรงแรมแล้วไม่ทะเลาะกันนะคะ
ว่ามีหนึ่งอันอันเล็กมีอันนี้
ใช่ใช่ก็เล่นด้วยกันได้ก็เล่นด้วยกันได้ โอเคนะคะ ขอบคุณคุณยายก่อน ค่ะ เท่าไหร่นะคะ
นะคะที่ช่วยยายซื้อสองร้อยค่ะลูก
อ่าคุณยายมีตังทอนไหมคะหรือว่าหนูอ่าเป็นโอเคทอนแปดร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมานค่ะเด็ก
อ่าไปค่ะ let's go ค่ะ ตูม อัญญาดาช้าๆนะคะ โอเค โอเคค่ะจ้า พี่แมวไปทางนู้นเหรอ ให้พี่แมวไปรอตรงนู้นนะโอเคอ่ะพี่แมวไปรอตรงนู้นนะคะอ่ะพี่แมวไปรอตรงนู้นนะคะ พี่แมวยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยนะคะ พี่แมวก็อยากจะเล่นเหมือนกันนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เล่นนะคะให้เด็กๆดูแลเด็กๆก่อนน้ำตรงนี้ไม่ลึกนะคะทุกคนพี่เอม่ายืนได้ประมาณเอวเลยนะคะ คือสระนี้จะเป็นสระเด็กนะคะเป็นสระที่ไม่ลึกเลยนะคะแล้วก็เอ่อมันจะมีอีกสระหนึ่งอยู่ข้างหลังนะคะค่ะค่ะพี่แมวไปตรงนู้นค่ะจะมีอีกสระหนึ่งนะคะอยู่ข้างหลังนะคะจะเป็นสระที่ลึกกว่านี้นะคะแต่ว่าก็ลึกประมาณอกผู้ใหญ่อะพี่เอม่าก็น่าจะประมาณแบบ ประมาณคออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตรงนั้นน่าจะมีสไลเดอร์ด้วยเดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปเล่นที่นั่นด้วยนะคะแล้วก็อีกสระหนึ่งนะคะมีทั้งหมดสามสระนะคะอีกสระหนึ่งคือเป็นสระที่เอ่อ ลึกเลยนะคะอันนั้นคือลึกแบบสองเมตรครึ่งเลยนะคะแต่ว่าอันนั้นเราจะไม่พาเด็กๆไปเนาะเพราะว่ามันก็จะอันตรายนะคะเป็นยังไงคะชอบไหมคะ ชอบไหมคะ
ข้าวค่ะพี่เอามาทำไมอะไรนี่
เดี๋ยวพี่แมวไปด้วยเดี๋ยวพี่แมวไปด้วยอันนี้อะไรคะ อ๋อหนูจะเอาอันนี้เหรอคะโอเคพี่เอมม่าพ่อพี่เอมม่าว่ายน้ำได้ใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ถ้าไปไกลนู่นไม่ได้
ไปได้ตรงนู้นไม่ลึกค่ะแต่ว่าเอมม่าต้องค่อยๆเอาเท้าแตะดูนะ ไปแล้วค่ะยูนิคอร์นไปแล้วค่ะยูนิคอร์นไปแล้วค่ะ
อันนี้มาใส่ได้
อ่ะเอมม่าเอาอันนี้ไปด้วยก็ได้ค่ะ เอมม่าเอาอันนี้ไปแล้วก็ว่ายว่ายว่ายไป
มาทำแบบนี้
ได้ค่ะได้ค่ะอ่ะลองไปทางนู้นสิคะเดี๋ยวพี่แมวไปรอตรงนู้น อัญญาดาจะไปกับพี่เอมม่าไหม
มาลองเดินถ้ามันลึกมาเนี่ยนี่
ใช่ค่ะ มารอน้องด้วยค่ะ พี่แมวอยากจะไปเปลี่ยนชุดบ้างนะคะแต่ว่า เดี๋ยวรอเด็กๆก่อนนะคะเพราะว่าไม่กล้าเปลี่ยนนะคะ ไม่กล้าเปลี่ยน เพราะว่าเดี๋ยวลูกๆแบบว่าเล่นน้ำแล้วแบบว่าต่อให้มันจะไม่ลึกมากนะคะนี่พี่เอมม่าเขายืนนะคะก็ประมาณหน้าอก แต่ว่าเราก็น้อมไม่เอาดีกว่าเราจะไม่ปล่อยให้เด็กคลาดสายตานะคะถึงแม้ว่ามันจะไม่ลึกมากก็ตามนะคะ มีดอกไม้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
อันนี้ให้พี่แมว ตัวเล็กสีขาว
โอ้ขอบคุณค่ะเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
นี่อันตัวนี้อันบีบี เห็นไหมถ้ามายืนแบบนี้มาตรงนี้
โอเคค่ะไม่ลึกที่นี่ไม่ลึกไข่มากแต่ว่าให้น้อง
มันไม่ลึก
ใช่ค่ะนั่งตรงนี้ไหมอัญญาดานั่งตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้ที่นั่งได้ด้วยว้าวตรงนี้เป็นบ้านอัญญาดาโอเค
อันนี้
อุ้ย โอ้ขอบคุณมากค่ะ
พี่แมวสดชื่น
ขอบคุณมากค่ะอัญญาดา เอาดอกไม้ให้พี่แมวเหรอคะ ขอบคุณค่ะสดชื่นไหมคะ
สดชื่น สดชื่นมากพี่แมวมา
ที่เราเล่นด้วยใช่ไหมคะ
เออ
ที่เราเล่นด้วยนะโอเคค่ะสดชื่นไหมคะ
สดชื่นมาก
ว้าว ว้าว ฮะ วิ่งเลยเหรอ สุดยอดมากเลยสนุกไหมคะ
สนุกมากค่ะ
ผมผมเข้าตาใช่ใช่เอาผมออกนะคะ โอเคค่ะ ไหนดูพี่เอมม่าซีพี่เอมม่า โอ้โห ห้าหกเจ็ดแปด เก่งจังเลยเด็กๆกระโดดแล้วเอามือปิดจมูกด้วย แมวเป็นตอนเด็กๆนี่คือแบบกระโดดแล้วไม่เอามือปิดจมูกนะคะน้ำเข้าจมูกยิ่งกว่า แต่ดูอัญญาดาจ้ำก่อนคุณยายคุณยายไม่ลงเล่นกับน้องเด็กๆเหรอคะ
บายบายทุกคนหนูจะตายเฮ้ยช่วยด้วย
โอ้โห โอ้โหไกลมากไกลมากไกลมากมาแล้วค่ะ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 โอ้
แมว
จ๋า
ทำไมไปเล่นตรงนั้นมีสไลเดอร์
อ๋อไปเล่นที่สไลเดอร์เหรอ
ใช่
อ่ะไปเดี๋ยวพี่มาพาไปที่สไลเดอร์ด้วยโอเค
ไหนสไลเดอร์มีไหน ไหนสไลเดอร์
ไปไปก่อนไปทางหลังบอมีสไลเดอร์ทางหลังคุณ
มีไหนตรงหลัง สระน้ำก็มีเนี่ยกับไปหรอก
บอสนะมีสามตีแล้วเจ้าทางหลังก็เห็นตีหนึ่งเจ้า ว้าวเอม่าระวังน้องกระโดด มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะเอม่าระวังนะลูก โอ้โห ยิ่งกว่าเลยนะคะเด็กๆยิ่งกว่ามากค่ะตอนนี้
ทำไมไปตรงนั้นไม่สไลเดอร์
ไปที่สไลเดอร์หรอ ป่ะป่ะป่ะไปที่สไลเดอร์ป่ะ แล้วคุณยายเมื่อไหร่จะไปเดินนะคะ
เดินแล้วเจ้า
คุณยายเดินกี่รอบแล้วเจ้า
สิบรอบแล้วค่ะ
สิบรอบแล้วกะเจ้าออกกำลังกายดีๆเนาะ
มาแบบ ขับไป
คุณเท่า
ขับไปจะมาสไลเดอร์
พาไปที่สไลเดอร์เหรอคะอัญญาดาอยากไปที่สไลอันอยู่ตรงไหนอัญญาดาชี้สิอัญญาดาจำได้ไหม จำได้ไหมว่าสไลเดอร์อยู่ตรงไหน
เห็นไหม
ตรงไหนตรงนั้นเหรอ
อือ
มองมองไปทางนู้นเหรอ
แมวมาเยี่ยมมา
โอเคค่ะป่ะป่ะป่ะเราไปที่สไลเดอร์กันนะคะ
พี่แมวมาเล่นข้างในนะ
โอเคตรงนี้มันน้ำเย็นมากเลยอ่ะ
ไปนู่นกับอันนี้
ไม่เอาค่ะไม่ไปค่ะไอ้ม่าไอ้ม่าต้องเชื่อพี่แมวนะคะเพราะว่ามันอันตรายไม่ไปตรงนั้นมันลึกมากลึกกว่าพี่แมวอีก ใช่ลึกมากเลย โอ้โห โอ้โห ร่าเริงกันยิ่งกว่าพี่แมวเย็นมากเลยค่ะไอ้ม่า อือหือ สีชุดนะคะเลือกกันเองนะคะ ลึกหรือเปล่าไม่ลึกหรือเปล่าแสบไม่ลึกนะ ไหนลองเหยียบไปซิไม่ลึกเลยไม่ลึกเลย เดี๋ยวพี่เอม่ายืนสิลูก
แม่นี่กับแบบนี้
ได้ค่ะได้ค่ะตรงนี้ไปได้ค่ะ โอเคค่ะใส่นี้นะคะ
มา
โอเคค่ะตรงนั้นไม่ลึกค่ะนี่ไงหนูค่อยๆเดินลงไปค่อยๆเดินลงเดินลงไปนะคะ จะทำยังไงคะ ไหนเอม่ายืนซิเอม่ายืนได้ไหมคะ อ๋อไม่ลึกเลยแค่นี้เอง
น้องมาจากนี่ ไม่ลึกน้อง
ใช่แต่ใช่แต่ตรงนั้นลึกใช่ไหมคะ มาแล้วค่ะยูนิคอร์นสาวของเรา ยูนิคอร์นสาวของเรา
มานี่มานี่หน่อย Enlève la bouée, on peut pas besoin des bouées. Regarde, moi, je... toi tu m'arrives là. Enlève. ได้ค่ะพี่แมว
ไม่ลึกค่ะคุณยาย
ไม่รู้
ว้าว
เราไปนู่นได้เด็กๆไปได้ พี่แมวเราไปนู่น พี่แมว
จ๋า
พี่แมวไปที่ไหนนู่นเยอะ
ตรงนู้นเหรอคะ ตรงที่มีจระเข้เหรอคะ
ใช่
ป่ะป่ะไปที่มีจระเข้กันนะคะ
ใช่ไหมพี่พี่แมว
โอเคค่ะป่ะป่ะ
พี่แมว
คุณยายลงมาเดินสิคะ ไม่ลึกเลยค่ะ ตรงนี้น่าจะประมาณเอวอ่ะแม่
พี่แมว
แม่ลองเดินมาก่อนแม่ลองเดินเนี่ยแม่ดูแมวเนี่ย
อันนี้มันมีตุ่มถ้ามันเดิน
อ๋อออกกำลังกายขาโอเค
บริหาร